ทุกคนครับ ฟองนี้มีเชื้อ โอ้ my god ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเนี่ย โอ้แล้วก็เป็นตัวเล็กมากเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ ผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับ นั่นก็คือซีบีดและสาคูเขาออกไข่แล้วนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขามีเชื้อไหม เพราะว่าซีบีดและสาคูเนี่ยอายุเขาน้อยมากเลยนะครับ ซีบีดอายุได้ 5 เดือน และ สาคูเนี่ยอายุได้ 4 เดือนเองนะครับ ผมคิดว่าสาคูเนี่ยครับ ไม่น่าจะผสมพันธุ์กับซีบีดได้นะครับ แบบยังผสมพันธุ์ไม่เป็นอะไรประมาณนี้ บางทีเนี่ยซีบีดก็อาจจะเหมือนแม่ไก่ไข่นะครับที่ ออกไข่โดยที่ไม่ต้องมีใครผสมพันธุ์นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะชวนทุกคนมาส่องไข่นะครับ แล้วผมก็มีข่าวร้ายจะบอกด้วยนะครับ นั่นก็คือ นี่เลยซีบีดเขาเขี่ยไข่ฟองนี้ทิ้งนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่ ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยจะมีสีเหลืองๆนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งที่ซีบีดเขาเขี่ยออกนี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ไข่ฟองนี้เนี่ยครับเขาอาจจะแตกแล้วซีบีดรู้ว่าแตกก็เลยเขี่ยออกมา ผมคิดว่าแตกน่าจะเป็นเพราะสาคูนะครับ บางทีเขาอาจจะซนแล้วก็แผลไข่แตก อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาส่องไข่ฟองนี้กันเลยนะครับ ว่ามีเชื้อไหม เปิดโหมดไฟฉาย นี่ครับ ส่องกันเลย ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าดูว่ายังไงมีเชื้อ นั่นก็คือจะดูว่ามีเส้นเลือดไหม ทุกคนอาจจะเห็นว่าไม่มีใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับผมส่องแล้วปรากฏว่าไม่มีเชื้อ ทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดใช่ไหมครับ เพราะว่าแสงจ้าเกินนะครับ แสดงว่าลูกนี้เอาไปทอดได้ไหมครับเนี่ย ตอนนี้นะครับ ไหนๆก็ ไม่มีเชื้อแล้วซีบีดก็ไม่ต้องการแล้วนะครับ ผมว่าเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมต้องขอ อะไรสักอย่างหนึ่งจากตากล้อง ตากล้องครับขอถุงพลาสติกหน่อยครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมขอถุงพลาสติก แต่ตอนนี้ผมได้ถ้วย ตากล้องผมบอกว่า จะได้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็จะได้ล้างได้ง่ายด้วยนะครับ แต่ถุงพลาสติกเนี่ยครับ ใช้แล้วทิ้งเลยนะครับ เพราะเปื้อน โอเค มาแกะกันเลย เฮ้ยโอ้โห เละเต็มหัว นี่นะครับ โอ้ ไข่ดาว ไข่ดาวแบบไม่สุก ผมลืมบอกอะไรทุกคนไปนะครับผมไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่านกตัวไหนเนี่ยที่สมบูรณ์ก็อาจจะออกลูกเร็วนะครับซีบิดนี่คือออกเร็วจริงๆนะครับ ใครเนี่ยที่มีนกแล้วอายุ 5-4 เดือน แล้วออกไข่ก็มาบอกผมได้นะครับหรือต่ำกว่านั้นก็บอกผมได้นะครับผมจะได้รู้ แต่ตอนนี้ ไข่ของผมครับไม่ใช่ ตอนนี้นะครับไข่ของซีบิดคือเละ ไม่น่ามุงไปเลย โอเคเอาไว้ด้านล่าง ทุกคนอยากเห็นด้านในรังของซีบีดกับสาคูไหมครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเช่นเคยเวลาจะไปดูไข่หรือไปดูลูกนกนะครับ ก็ต้องซีบีดสาคูขอดูลูกหน่อยนะ จะให้ทุกคนเห็นนะ ทุกคนดูซีบีดสิครับเขาห่วงลูกเขามากเลยนะครับพองขนใหญ่เลยเดี๋ยวผมจะขอให้เขาออกไปเอาออกไปเฉยนี่นะครับไข่หนึ่งฟองซีบีดขอเอาไว้ก่อนมากกว่านี้ได้ไหมอ่ะ อ้าวจะกัดผม นี่พองเลยนะครับ ขอดูหน่อย เมื่อกี้นะครับตากล้องเนี่ยก็ จะ เขี่ยซีบีดขอดูไข่นะครับแต่ก็ปรากฏว่า ซีบีดเนี่ยครับเขาจะฉก งูตัวที่สองของมัน แต่ก็น่ารักโอ้ยเจ็บเจ็บ ก็จะชมว่าน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมรู้สึก ทุกคนครับ ฟองนี้มีเชื้อโอ้ my god ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเนี่ยโอ้แล้วก็เป็นตัวเล็กมากเลยนะครับมาเริ่มส่องอีกฟองหนึ่งกันเลยนะครับอ่ะ สาคูจะได้เป็นพ่อแล้วเหรอแค่อายุ4 เดือนเองนะสาคู โอเคส่อง ว้าย ฟองนี้ก็มีเชื้อ โอ้ my god นี่มันผมว่ารีบเก็บคืนให้ซีบีดดีกว่านะครับเดี๋ยวเขาเครียด ผมจะได้น้องแล้ว ผมว่ามีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือเขามีเชื้อโอ้โห ผมไม่คิดเลยนะครับว่านกอายุ4 เดือนอย่างสาวคูเนี่ย จะเป็นพ่อแล้วโอ้โห สาคูหนูจะได้เป็นพ่อแล้วนะทำไมเด็กขนาดนี้เป็นพ่อได้โอ้โห เดี๋ยวอีก 20 วันนะครับ ผมจะมาอัปเดต เพราะว่าปกติฟอพัสเนี่ยเขาจะฟักตอน 20 วันนะครับ ผมดีใจมากเลยนะครับ ทุกคนมาลองทายกันดูนะครับว่าเขาจะเป็นสีอะไร ผมว่าน่าจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับซีบีเนี่ยครับเป็นสีบลูนะครับ ส่วนสาคูเนี่ยเป็นอเมริกันไวท์นะครับ ผมว่าลูกเขาเนี่ยบางทีก็อาจจะออกมาสีเหมือนแม่เขานะครับ ที่เป็นสีฟ้าหรือไม่ก็พ่อเขาที่เป็นสีอเมริกันไวท์ หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็น อเมริกันบลูนะครับ อันนี้ผมคิดขึ้นเองก็อาจจะไม่มี ถ้ามีก็บอกด้วยนะครับ ทุกคนมาลุ้นกันนะครับว่าอีก 20 วันเนี่ย ลูกของซีบีดและสาคูเนี่ยจะออกมาไหม แล้วเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าเขาเป็นสีอะไร ผมก็อยากรู้นะครับ อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆเลย โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย